JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน 110 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่หัวทะเล หมู่ 1 ซอยรีสอร์ทสุขกมล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของหน้าบ้าน แถมแอร์ 1 เครื่อง มีระบบน้ำประปาและน้ำบาดาลด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะราคา 1,790,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ทำเลอยู่ใกล้กับโฮมโปร แมคโคร โลตัส SCG ไทยวัสดุ วิสโก้ โลตัสเล็ก เซเว่น โรงเรียนบุญวัฒนา 1 วัดป่า อยู่ใกล้เมืองด้วยนะคะ เรียกว่าทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวเพราะอยู่ในชุมชนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริง ติดต่อทักคุยได้เลย มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ใต้คลิป เน้นโทรก่อนเพื่อสอบถามรายละเอียดจากผู้ขายเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ